สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่อง ทีโอเอ็ม Channel วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวบุญที่วัดราษฎร์เรืองสุขนะครับ ซึ่งจะพาเพื่อนๆมาทำบุญทอดกฐิน และกราบไหว้ขอพรหลวงปู่ฮก ซึ่งท่านเป็นพระเกจิชื่อดังของจังหวัดชลบุรี ที่ทุกๆคนเลื่อมใสและศรัทธากันเป็นอย่างมากนะครับ ครับเมื่อเข้ามาภายในวัดแล้วก็จะเห็นผู้คนที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสนะครับ มาร่วมทำบุญกันนะครับ และก็จะมีโรงทานนะครับ อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณรอบๆวัดนะครับ วัดก็จะติดกับถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ถนนเส้นนี้ไป บ้านบึงนะครับ บ้านบึงชลบุรีนะครับ แล้วก็จะเห็นทิวเขาที่มีความสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดก่อสร้างนะครับ หลวงปู่ฮกนะครับ แต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ส่วนบรรยากาศตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ มีเมฆครับ แบบบังแดดครับ แดดไม่มีเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมเข้าไปดูองค์พ่อใกล้ๆนะครับ องค์หลวงปู่ฮกองค์ใหญ่นะครับ เป็นองค์นั่งขัดสมาธินะครับ สวยมากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสร้างให้แล้วเสร็จนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นกุฏิของหลวงปู่ฮกนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีผู้คนมายืนสักการะกราบไหว้ท่านอยู่นะครับ ไม่สามารถเข้าไปกราบไหว้ใกล้ชิดท่านได้นะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของวัดก็เลยให้ผู้ที่มีจิตเลื่อมใสศรัทธานะครับ กราบสักการะของท่านได้แค่หน้ากุฏินะครับผม สาธุ สาธุ สาธุนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับ แล้วได้เห็นองค์หลวงปู่ฮกนะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับ ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาภายในชีวิตนะครับผม หลวงปู่ฮกนะครับ ท่านจะเสกเหรียญต่างๆของท่านนะครับ ท่านจะมีพระพุทธคุณทางด้านเมตตานะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับ และเรื่องของโชคลาภต่างๆนะครับ ซึ่งชาวจังหวัดชลบุรีนะครับ และจังหวัดต่างๆนะครับ ก็ มีความเลื่อมใสศรัทธาท่านเป็นจำนวนมากนะครับ
มีแรงไหมอ่ะ
ตักน้ำมนต์นะครับ ที่หลวงปู่ท่านปลุกเสกไว้นะครับ
โอ้หมดแรงเนาะ ไม่
ที่กุฏิหลวงปู่นะครับ
อ๋อเขาออกไปก่อนเดี๋ยวมันหลายรอบเดี๋ยวหมดแรงก่อน
สาธุ
ไม่ยายยังมีศรัทธาอยากจะร่วมบุญด้วย สาธุขอได้ร่วมบุญกุศลกับพี่น้องนะ อ๋อ เอาละพี่น้อง กินได้ฮะกินได้เลยครับกินผสมได้เลยฮะน้องโมทนาสาธุที่นี่เรา ไม่หวงกันนะใคร
เดี๋ยวตรงนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ
อะไรว่าดีแล้วทำได้หมดนะฮะ
ไปดูเขาแห่กฐินกันนะครับซึ่งมีความสนุกมากครับ
ได้หมดเลยครับพี่น้องอนุโมทนาสาธุ เนาะโปรยทานกันนะครับเก็บเชิญเจริญศรัทธา
แล้วก็จะพา คุณแก้วนะครับ ไปเก็บเหรียญโปรยทานด้วยนะครับ
เนาะบรรดาสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน ได้ร่วมบุญร่วมกุศล เอาเป็นปัจจัยกันเนาะอนุโมทนาสาธุได้ ร่วมบุญร่วมกุศลร่วมบารมีกันพี่น้อง เอาพี่น้องครับ ระวังกระเป๋าสตางค์ของท่านด้วยนะฮะตอนนี้มีมิจฉาชีพเข้ามาแล้วนะฮะ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศนะครับ การแห่กฐินนะครับ วัดราษฎร์เรืองสุขนะครับ วัดหลวงปู่ฮกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าข้างบนมีการโปรยทานนะครับ ลงมาจากโบสถ์นะครับผม ซึ่งยอดกฐินที่วัดนะครับ ในปีนี้นะครับ ก็ได้ทั้งหมด 11 ล้านกว่าบาทเลยนะครับผม
ไม่ไหวดิ นะ แก่แล้ว พี่น้องเนาะโมทนาสาธุ แก่แล้ว จะได้เลี้ยงบรรดาพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ
Wow. ได้เยอะเลยนะ
ทราบว่าวันนี้นะพี่น้องที่คณะเจ้าภาพที่มาและพี่น้องที่มาร่วมบุญกฐินที่ท่านไม่ได้ขึ้นบนศาลาท่านเอาผ้าไตรวางไว้ข้างล่างนะครับเพราะจะมีสายมงคลได้โยงลงไปทางด้านล่างนะครับท่านได้รับรู้ว่า
เหงื่อไหลเลยเหรอ
ท่านที่ทำบุญผ้านี้นะครับ ท่านได้รับบุญกุศลอย่างแน่นอนนะครับนะ แล้วเจ้าภาพก็ดีใจ นะครับ ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นท่านมา มีเป็นปัจจัยกันนะครับเป็นศรัทธาสาธุชน ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลนะร่วมบารมีกันสร้างบุญเอาไว้นะครับท่านได้บุญอย่างแน่นอนนะกุศลและเจตนาของท่านนั้น แรงกล้าเลยทีเดียวนะครับ ได้ มาไหว้มาเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐิน เรามองไปนะครับเห็น ของ